สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ทอดปลาส้มนะคะ ปลาส้มป้าเบี้ยวเอามานะคะ กับข้าวเช้าของเรานะคะ ก็จะทอด ปลาส้มด้วยเนาะภาษาบอกล้ากินดิบนะคะ ไม่เคยกินดิบนะคะ เดี๋ยวดูวันนี้เนาะโทรหารถมาเกี่ยวข้าวนะ ไม่รู้ว่าเขาจะว่างมาเกี่ยวให้ตอนไหนนะคะ เพราะว่าเขาติดอยู่เจ้าหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเขาโทรกลับมานะคะ พอเกี่ยวเบิดแล้ว ก็สิ้นเดือนก็เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วนะคะ เมื่อวานได้หมอใบหนึ่งเลย
มันมาก็ ละนั่งเนี่ย
นี่อยู่เหรอ
นะ
ได้หมอเฮียใบหนึ่ง
ก็ไม่เคย
มีเพียงเหรอ
อ๋อ
จักมาเท่าไหร่แล้วก็ อยู่ให้นะ อยู่ให้ประกาศให้เกี่ยวข้าว ค่าถุงยางก่อน
อืม
เนาะเราไม่หมอจะของ
ไปเสียลมเลย
หมอมกป่าบ่
อ่าไม่เคยเลย
เดี๋ยวปิดฝากัน เออ ค่อยหดแล้วเมื่อวาน เมื่อวานยามมาแลงนี่แหละ พริกมันเหี่ยวเหรอ หดเลยหด ทอดปลาส้มนะคะ FC ปลาเหลือง น่าอร่อยนะคะ ใส่จานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาแมงมาอุ่นต่อ
ลงไปบอกพ่อสอนเอาลังเบียร์ก่อนเด้อ
ฮะ
บอกพ่อสอนเอาลังเบียร์ก่อนเด้อล่ะ
เออ
นั่น เอาตอนบ่ได้เด้อ
ทอดแมลงนะคะ FC จิ้งหรีดนะคะ ป้าเบี้ยวเอามา กับข้าวเช้านะคะ FC อันนี้ลาบนกนะคะ ในถ้วยลาบนก แล้วก็ทอดจิ้งหรีด ทอดปลาส้มนะคะ ไอ้ที่เป็นก้อนๆนั่นก็เป็นปลาเหมือนกันนะคะ ปลาส้มห่อใบตองนะคะ ของป้าเบี้ยวเอามานะคะ ป้าเบี้ยวมาแต่ละทีนี้ของกินไม่ต้องห่วงนะคะ มาเต็มถังเนาะ ถังใหญ่ๆนะคะ ลงไปขายของห้างแล้ว ของที่เก็บไว้บ้านย่านะ FC เป็นขวด พวกขวดพลาสติก พวกขวดอะไรนะคะ ที่เก็บเนาะ ทำความสะอาดบ้านให้ย่านะคะ เก็บขยะเก็บอะไรเอามาเผานะคะ ก็รอดูรถเกี่ยวข้าวนะคะ ว่าเขาจะมากี่โมงนะคะ เกี่ยวข้าวเหนียวนะคะนะ สิ้นเดือนก็จะเกี่ยวข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวรอเขาโทรมาอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าเขาจะมาเกี่ยวให้ตอนกี่โมง เราก็จะได้เตรียมปูผ้าปูอะไรไว้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุนะคะ และก็ฝากช่องลุงเสือป้าสาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ